เหมือนโมโหฮะเอาโบโบผมคืนมานะ
เราทำบาปกับทีมนี้มากๆนะวันนี้
เก็บไปสามฮะไล่
CGGG ยิงทีมนี้ยับเลยครับวันนี้
ออกไป
ต้องภาวนาให้อย่าพลาดนะครับผมนะอย่าพลาดสำหรับซี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์สุดท้ายฮะปากาโตลี่ฮะ
จีดีจีนะ อย่างน้อยเป็นติดทัก top ก็ได้ฮะ top ห้า
แดนชำระบาปฮะ
top หก top เจ็ดเนี่ยก็น่าจะเข้ารอบแล้วแหละ
เงื่อนไขที่อยู่ตรงนี้ผมมองว่าที
นะครับ
พี หรือว่า จี พี เอ็กซ์ไม่ควรจบอันดับสิบสิบเอ็ด
มีทีพีกับจี พี เอ็กซ์ นะทุกคนนะ
สิบสอง
ถ้าทีมใดทีมหนึ่งพลาดคือเราเข้ารอบแบบ
ประมาณนี้ฮะ
บ็อกซ์ด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สิบเอ็ดสิบสองไม่มี
เฮฟวี่ด้วย
นะครับแบบไม่ไม่ต้องวัด
แต้ม
ใช่ครับ
อะไรเลยนะครับ
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเอส
ทำไมมันมีเสียงดาวรัวๆแล้วมันดาวไม่มีขึ้นดาวเลยวะ
เอ ก็ ก็ได้ยิ้มอ่อนเหมือนกันนะ
อ่า
อีกกลุ่มหนึ่งฮะ
เฮ้ยหรือว่าดาวรัวๆเลยวะเนี่ยขอบคุณมากครับผม
โอ้ยแต่ทีพีเหมือนจะลงวัดนะครับ
ขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะฮะ
เป็นประเด็นหกสิบหกอาจจะอาจจะเข้ารอบนะ
อุ้ย
อืม
ถ้า ที พี ลงวัดนะ โฟ
โอ
คือ
ร์เอ็กซ์ Men นะ
ครับ
้
ผมไปปิดผมปิดเพจไปกินข้าวไปแล้วถ้าอย่างเงี้ยได้ดาวเยอะขนาดเนี้ย
คือมันมันวัดอะไรกันไม่ได้จนกว่าจะจบการแข่งขันเกมนี้จนกว่าจะจบเกมที่หกมัน
อ่า
ขอบคุณมากครับ
พูดอะไรไม่ได้ครับดูกันไปก่อน
ใช่อะ ได้แต่คาดคิดแหละฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ที พี ลงไปใกล้กับทางด้านของเฮฟวี่ฮะไปวัดนะฮะ
ครับผมแล้วก็อ่าซีจีฟาร์มฟรีครับ
อุ้ยเฮฟวี่ถือปืนก่อนนะ
สายบุญนะนะนะ
อ่าผู้ใด
ฟาร์มฟรีอีสปอร์ตครับผม
โฟร์ X-Men นี่ขึ้นโมดเฮาส์นะครับ
ภาพชัดปะวะ
เอาละ
อ้าวละ
เอาปะโถ
เอา
เฮ้ยได้อะไรได้อะไรเนี่ย
ตกใจ
โอ้โหได้ เอ็ม พี สี่สิบ ปืนคอร์ดด้วยต้นเกมคือเฉียบเฉียบเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ที พีครับ
รูดได้มันเลยฮะ
เฮฟวี่กับ ที พี ครับ
ครับผม
จะเปิดกันก่อนเลยหรือเปล่าฮะดูนี่ครับ
ตัดตัดกันเองด้วยนะ
ผู้ใดกับไมค์พุทธะครับ
เพราะเขาก็ต้องการอันดับสามเหมือนกันนะสำหรับเฮฟวี่นะครับ
พีพีฮะ
รวยแน่วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ
เอา
เงียบเลยนะตอนนี้เงียบเลย
สำหรับดาวด้วยฮะ
อ่า
เออโหกลายเป็นลุ้น
รอรอ
ได้ดาวเยอะขนาดนี้ต้องหยุด
เลย
ใช่ครับลุ้นการแข่งขันครับเกมที่หกมันก็ตัดสินอะไรได้หลายๆอย่างฮะ
stream แล้วมั้ย แข่งชิงแชมป์อันนี้เป็นชิงแชมป์แบบเป็นฟรีฮะ
ใช่ฮะ
เป็นระดับเอเชียครับ
ผู้ใดผู้ใด
ผู้ใดถือปืนผู้ใด
วิ่ง
โอ้แล้ววิงมันยิงแล้วครับจี
ระบงระเบิดไม่มีนะไม่มี option นะปืนอย่างเดียวครับ
พี เอสครับ
เก็บ ที จี ไปฮะตัวของวิงฮะเปิดสกอร์แรก
เราก็ลุ้นนะฮะเราก็ลุ้นให้จบที่หลังไอ้สองทีมนั้นแล้วก็เข้ารอบแบบ
first blood มาก่อนนะเป็นแค่หนึ่งน็อกดาวน์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ใด
นะครับ
นั่นแหละฮะด้านบนเต็มเลยฮะเสียงเท้าเต็มไปหมด
อันนี้เกมสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมเกมสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
เฮฟวี่ตัวซ้ายสุดกำลังอ้อมอยู่นะครับถ้า ที พี ไม่ได้ดูเนี่ยโดนยิงกดหัวฟรีๆแน่ๆครับ
ใช่ฮะใครฮะอ้อมอยู่บานหรือเปล่า
มาสองคนแล้วกลางโคโนสวยครับผมสวยผู้ไหนผู้ไหนสู้เขา
เจอ ตรงนี้เข้าไปรูดครับพี่บอลแล้วกลายว่ากลางโคโนครับทางด้านผู้ใดเข้าไปยิงเอาน็อกกันไปคนละตัวน็อกกันไปคนละตัวไมพุทธาสวนไปด้วยครับแล้วเฮฟวี่ไปเก็บก่อนทีพีเสียหนึ่งทีพีเสีย
เฮ้ยทีพี
สวย
หนึ่งแล้วตรงนี้ครับตัวของบานกำลังซัดอยู่ด้วยขอชุบผู้ใดก่อนชุบีผู้ใดก่อนแล้วทีพีล่วงไปอีกหนึ่ง
สวยครับผม เอาด
เปิดสาม
ทีพีล่วงหนึ่งตรงนี้ครับตัวเฮฟีวี่แพนด้าเข้ามาเป่าครับทีพีล่วงสอง
สวยเอาด สวยงามครับ
โอ้จะวัดหรือเปล่าแบบนี้
ล่วงสามด้วย
เรียบร้
เหลือทีพี
ล่วงสาม
อย
คนเดียวครับผม
ด้วยทีพี
สามคะแนนที่จะทำเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับแต่
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
โอ้โห
อืม
ไปทำเขาไปเยอะนี่เป็นเวรเป็นกรรมเขาที
ครับ
โอ้โหคือเมื่อกี้เหมือนสู้สามสามนะ
แล้วเพื่อนกอกอไปดูคะแนนก่อนลืม
อ่า
คือ
เซฟ
เอาแล้ว Total Gaming
บาร์เอง ก็ฉีกไปด้วยครับเมื่อกี้
ไปโดนเก็บมาเป็น จี พี เอ็กซ์ เก็บได้เพื่อ
โอ้โ
โอ้จี
พี่เมธ
พีโอ้
ห
จี พี เอ็กซ์
อยากจะวางไว้
ได้
จี พี เอ็กซ์ นี่ก็หกสิบสามคะแนนนะ
ใช่
ได้แต้มไปแล้วอะได้แต้มไปแล้วอะ
อ่า
หกสิบหกแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> แล้ว จี พี เอ็กซ์ มีไปแล้ว สอง สามบูย่า
ใช่ฮะก็ถ้าแต้มแต้มยังก็ต้องมีขยับอะผมว่า
ไม่สิแต่ว่า จี พี เอ็กซ์ ที่สองนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า ทีพีตายเลยนะคุณผู้ชม
จี พี เอ็กซ์ ที่สอง
ใช่ใช่ครับ
ก็การันตีเข้ารอบแล้วซี
นี่ฮะจีพี เอ็กซ์อยู่หกสิบสาม
จีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะอย่างนี้มันก็ยังยังต้องลุ้นที่สามอยู่ดี
นะครับถ้าเกิดว่า
อ่าครับผม
ใช่ฮะ
ถ้าพลาดอะนะ
ใช่ไหมเออ
เพราะว่า ทีพี นี่แหละ ทีพีอาจจะตกลงไปก็ได้
พีพี
อ่ะมาดูกันครับ
ในเกมนี้โอ้โห เฮฟวี่
ตอนนี้เรานำที่ เจ็ดสิบสี่คะแนนนะฮะเจ็ดสิบสี่คะแนน
จะส่งตัวเองหรือว่าส่งบล็อกดีกว่า
เออ
อันนั้นแหละฮะที่พยายามที่จะขยับขึ้นไปฮะครับ
จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกรุ๊ปหรือเปล่า มาดูกันครับ
พี วีเอสกับ ดี อี ฮะดูอีซี่ทำผลงานได้ดีในเกมที่แล้วฮะ
ครับผม
ไล่มาเล่นกลางถนนเจมบอลอีโคอีโคสะบัดไหมปาดเป็นตรงนี้รู้มุมฮะแต่ว่าไม่เลือกที่จะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
snap ออกมายิงฮะ
โมโม
โมโมมาแล้วฮะ
ไปคอ Original Player ครับทีมอันดับ
สวยครับผม
สิบสอง ในการแข่งขันนะตอนนี้ครับ เปิดไปหนึ่งน็อก
<laughs>
แต่ยังเก็บ kill ไม่ได้ครับซี
เฮ้ยทีมนี้อีกแล้วว่ะ
จีจีจีแต่กำลังจะได้แล้วในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ
เราทำบาปกับทีมนี้มาเยอะมากนะเรายิงทีมนี้ไปเยอะมากนะฮะ
เด็ดบูไปเอาให้ฮะ
ดูแต่ว่าโดนยิงสวนเหมือนกันจากอังกูครับ
โอ้เราจะบอกว่าเราใจร้ายก็
โอ้ดาเรนอยู่นู่นเลยฮะ เอส เค เอส ฮะระยะไกลจ้า
ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะฮะ
โมโมอยู่ทางขวาแต่จริงๆ Original Player นี่เขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะเขาเล่นได้ตามสบายๆแล้วเนี่ย
แต่เรายิงทีมนี้ไป เยอะเยอะจริงๆฮะวันนี้
ใช่
แบบนี้ครับไปโดนระเบิดฮะโมโม่ไปโชว์ตัวให้ทางด้านโยโบเห็นก่อนแล้วโยโบปาระเบิดยัดใส่เลยน็อกไปหนึ่งครับ ซี จี จี จี
อ้าวหันไปมันน็อกแล้ววะ
ใช่ฮะเดดบูก็เคาะไปจังหวะสามชาติตรงนี้กันไปฮะยิงเพื่อนผม
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ยโดนเก็บด้วยครับ
ยิงเพื่อนผมโอ้เสียโมโม่ไปแล้วฮะ
ใช่ครับโมโม่ไปเก็บมาได้หนึ่งน็อกก็จริงแต่ว่าเสียชีวิตตัวเองไปแบบนี้ไม่คุ้มเลย ซี จี จี จี
เล่นสบายๆฮะ
ชิวแล้วผมว่าเข้ารอบชิวแล้ว
เทรดกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะเจอโอ
ปีนี้ไม่มีชิงแชมป์โลกครับผมไม่มี World Series ครับ
พีโอ จี พี จริงๆควรทำได้ดีกว่านี้ฮะ
ด้วยความที่โควิดฮะเขาประกาศมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ
ใช่
ฟอร์มวันนี้ไม่ได้มาเท่าไหร่ด้วยฮะ โอ จี พี ฮะ
แบบนี้มันมันจะลำบากครับ ซี จี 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 ยังไงก็ต้องปิด โอ จี พี ได้ก่อนถึงจะเดินต่อได้
ครับ
ใช่ฮะก็อาจจะมีจังหวะไม่คาดคิดเหมือนเดิม
ซีจียังไม่จบครับผมนี่ฮะ
เหลือคนเดียว
กำลังปาระเบิดได้แล้วเดี๋ยวนี่ไง
แล้วต้องไปรอดจนแบบอันดับ
เอาปา
แม่น
พี พีอย่างนี้ได้ฮะ
ระเบิด เดดบูตรงนี้โยนระเบิดใส่หัวโยโบไปครับแล้วทางด้านของเอ็นเลือดเหลือน้อย
ๆเราเอ็นไม่มีเลือดครับผม ถ้าเคลียร์ได้ผมว่าการันตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
มากๆน่าจะเคลียร์ได้เลยครับแต่แค่จะคุ้มไม่คุ้มแค่นั้นเอง
แบบไม่ต้องลุ้นอะ นะครับ
โอ้ยขับ
ไปครับ
แล้วดาเลนขับเลยไปอ๋อไปเอา
รถไล่แล้วก็ดาเลยนะ
ดีเอ็น
ตัวไกลฮะตัวนี้แบบให้ฮาร์ดี้เก็บไป
ดูอังกู ดูอังกูดิฮะน้ำอยู่ไหน
นะครับผมนะไปเอาตัวไกลก่อนเลยครับ
น้ำอยู่ไหน
เอ็นตรงนี้กำลังจะโดนปิดบัญชีไปครับเรียบร้อยครับน็อกสามครับตรงนี้
เรียบร้อยครับผมสามคิวไปอย่างต่ำฮะ
ใช่ ฮะเหมือนโมโหฮะเอาโมโม่ผมขึ้นมานะ
เราทำบาปกับทีมนี้มากๆนะวันนี้
เก็บไปสามฮะไล่
ซี จี จียิงทีมนี้ยับเลยครับวันนี้
ออกไปน่าจะมีคนว่ายน้ำหนีไปแล้วคนหนึ่งฮะ
ผมว่ายังจะจำอีกนานฮะ
ครับเป็นตัวอังกูนะยังไม่จบอันดับที่สิบสองไปนะครับ Original Player อัตภาพไปดูตรงนี้ครับ
สวยงามครับ
โออังกู
เนี่ยหนีมาเจอ พี วี เอส เจอทางด้านของ ดีอี
สวยอีกสวยอีกทีม
อีครับ
ไปเจอจระเข้ฮะ
นี้
ครับ
<laughs>
เต็มไปหมดเลยฮะตรงนี้
อันนี้ทีมจากอินเดียนะฮะ
โลฮิตสี่สิบห้าครับจาก พี วี เอส ตอนนี้ พี วี เอส นี่ตารางคะแนนอยู่อันดับแปด
ไม่ด่ากันนะทุกคนนะไม่ด่ากันเด้อเอาไปทันแบนก่อนนะ
ใช่แต่เขาคิวเขาทำสกอร์ได้ดีนะ
อ่ะไม่ขออนุญาตแบนก่อน
อืม
ในหลายเกมขึ้นมาอยู่ใน
นะครับ
stat ของ
เชียร์ทีมตัวเองชอบได้ครับผมนะแต่ไม่ด่าทีมกันนะฮะ
คิวเดโอ้โหแล้วนี่ฮะลงเลยฮะ เอาด้านหน้าหกสิบ
เก็บไปสิบสี่
วันนี้อีโวก็
คิวด้วยหกสิบนี่ค่าบริการถือว่าถูกนะ
ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับถือว่าทำเต็มที่แล้ว
เออถือว่าถูกนะ
ต่อราคาทีไรไม่เคยต่ำกว่าแปดสิบนะครับ
โอนได้ฮะสแกน คิว อาร์โค้ดหลังรถได้เลย
จริงๆแล้วตรงนี้โยกิโดนระเบิดไปก่อนนะครับเจอตัวของบายิสตรงนี้ครับปาระเบิดใส่เข้าไปโยกิโดนเก็บไปก่อนเลยเกมนี้มันเก็บกันเร็วๆนะครับพี่บอล
ใช่ฮะยิงกันโดยแบบไม่แคร์เลยแล้วฮะ
อ่า
แต่จะเป็นยังไงแต่ว่าเล่นเพื่อสปิริต จริงๆฮะหลายทีมที่หมดโอกาสลุ้นตรงนี้แล้วด้วยฮะมา
ครับ
พี วี เอส ดึงตรงนี้อยู่ชิป อยู่ด้านบนนะพื้นที่ high ground ดูดีกว่าทางฝั่งของดูอีซี่ฮะเห็นอยู่นิดหนึ่งฮะ
เจมบอลว่ะโคตรเท่
ใต้บันไดฮะ
ระเบิดเช็คไปแต่ว่าเขาหลบออกไปแล้วครับเคลื่อนย้าย position ไปทางซ้าย เจมบอสเจอกับตัวพี
เจมบอส
วี เอสอยู่ทางด้านบนด้วย
ใช่ฮะอีโคอีโคโดนไปจากระยะตรงนี้ดูอังกูดิฮะ
ครับ
นี่ฮะตากล้องของของทีมอื่น
อืม
เช็คอยู่อ่าช็อตนี้มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห
ขอบคุณสักอุ้ยขอบคุณหนึ่งพันดวงจากพี่วาด้วยครับผม
นี่ครับตัวบาเยสครับก็ค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆใส่ตัวโรฮิส สี่สิบห้า
ขอบคุณพันดาวจากพี่วาด้วยครับ
การเล่นบริเวณตรงเนินนี่มันก็เห็นพื้นที่เยอะอยู่ดี
โอ้โหนึกว่าจะส่งดาวฟรีโถเอ้ยพันดวงเฉย
ใช่ฮะ น่าจะมาต้องแลกกันแล้วแหละฮะสองทีมนี้ไปจะไปไปเก็บตัวของ
อืม
ขอบคุณมากครับพี่วาวา
อีโคอีโคได้ฮะ
ครับ
มาอีกหนึ่งฮะนี่ฮะ
โอ้โห อังกู
cameraman นะอังกู cameraman
ตัวสเกลตัวสเกล
ไปตรงไหนก็ซวยเนาะ
ใช่
โอ โอจีพีเนี่ย
เสียเพื่อนไปแล้วฮะจังหวะโดน CGG ไล่ยิงมาฮะ
นะครับ
เขาจะเคาะ ดี อี บ้างไหมครับ Original Player ไม่น่านะเหลือคนเดียวแบบนี้ต้องจังหวะเหมาะจริงๆถึงจะอยากตัดคิวอะครับ
เอาหลุดปะเนี่ยไม่หลุดไม่หลุด
ใช่ฮะรู้หรือเปล่าฮะอังกูอยู่ตรงนั้น
อย่าแบนค่อยเด้อโอเคครับ
ไม่น่ารู้ผมว่า
ใช่ฮะยังอยู่ครบสี่คนนะครับ
อย่าว่าทีมนะทุกคนจริงๆนะครับคือนี่คือตัวแทนของประเทศเรานะทุกคนนะ
ได้ไปสอง รอช็อตอื่นๆนะยังเห็นฟินิกฟอร์สกันบ้างครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อะ
เราก็ต้องเชียร์เราก็ต้องเชียร์
ไปเจอตี้ไหนอยู่ใกล้ๆกันบ้างฮะส่วนบล็อกก็ดูเงียบไปเลย
เออ
จี พี เอ็กซ์ เองก็ช่วงต้นเกมฮะเป็นวิงที่เก็บไปถึงสอง kill ด้วย
ว่าไม่เคยได้ดาวฟรีกับเขา
ก็น่าจะพอโอเคนะในการที่แต้มเทียบเท่า
ชีวิต
อันดับสามในกลุ่ม
น้องพีก็บ่นอยู่ว่าน้องพีไม่ได้ดาว
A ฮะ
ครับ
ฟรีเลยแบบนี้ขอบคุณพี่วามากครับ
น่าจะการันตีการเข้ารอบไปได้ถ้าไม่พลาดในการจบอันดับสิบสองนะฮะ
ตัวทางด้านของ Phoenix Force นี่ถ้าเกิด เก็บได้สักสามสิบคะแนนนี่เข้ารอบอยู่นะครับ
โอ้โห อีกทีไม่มีมือแล้วนะ
มันเป็นไปได้ยากมากอะ
ใช่คือ
ต้องสิบแปดคิวอะครับ
คือมากสุดเคยถึงสักยี่สิบห้าไหม
ถึงนะยี่สิบห้าถึงนะแต่สิบแปดคิวจริงๆเขาเคยทำถึงยี่สิบคิวนะเกมหนึ่ง
อืม
Phoenix
ครับ
ใช่ใช่
Force เคยทำนะครับ
ใช่ฮะแต่ว่าถ้า
แต่ยี่สิบคิวมันก็ได้แค่ห้าสิบเจ็ด
อืม
อืมแต่วันนี้ก็คง คงไม่เหมือนวันนั้นนะ
อ่ะถ้าเกิดได้ยี่สิบคิวแล้วได้อันดับหนึ่งล่ะ
ก็นั่นแหละครับยี่สิบคิวแล้วได้ทั้งหมดสามสิบสอง
ได้เงินกี่บาทครับอ่า
อ่าสามสิบสอง
สามสองก็ยังไม่ทันอยู่ดีครับ
ล้านกว่าบาทมั้งฮะ
สามสิบสองไปมันก็
ใช่ปะรางวัลเท่าไหร่อ่ะสี่แสนเหรอ
สี่สิบเก้าเองครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ
สี่แสนดอลประมาณล้านสามครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้เหลือสามสิบหก
ตัดไปสี่เดี๋ยวสามสิบสองคิวสามสิบสองคิวอะไรลองคิดดูสิต้อง
ประมาณล้านสามใช่ปะวะ
อ่ะ
ต้องคิวสามสิบสองคิวแล้วแชมป์มาครับ
อืม
ก็คือ
สี่สิบสี่
ก็คือปิดประตูไปแล้ว
มันปิดไปแล้วจริงๆครับมันปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วปิดไปแล้วโอเคครับ
ใช่ฮะ
จริงๆครับ
สี่แสนหรือสี่หมื่นผมจำไม่ได้ละ
เพออาบน้ำแล้วแหละตอนนี้
อ่า
อ่ะโอเคตอนนี้แต่ที่ไม่ปิดประตูคือ
รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่
winner ของเราฮะ Free Fire นะครับครองตำแหน่งนะฮะ eSport Mobile Game of the Year สองปีซ้อนนะครับ
อือหือโปรโมทกันเข้าไป
สุดยอดนะฮะจัดไป
ปรบมือ
โปรโมท
สองฮะ
ให้เลย
กันเข้าไป
ใช
อืม่ และคิดว่าปีหน้าก็น่าจะได้อีก
เหยียดเค
ขอบคุณแฟนๆมากๆฮะที่
สองปีซ้อนแล้วเนี่ย Free Fire เนี่ย
โหวตกันแล้วก็สนับสนุน Free Fire มาตลอดใน
โอ้
ครับ
ทุกๆปีเลยฮะ
นี่เรา ถือว่าผมเป็นเกียรติมากนะผมได้มาวิเคราะห์เกมอันดับหนึ่งของโลกสองปีติดนะ
เหยียดเค
ถูกต้องครับมันเริ่มได้อันดับหนึ่งของโลกตอนที่พี่เมฆเข้ามานี่แหละ
โอ้โห
เฮ้ยเป็นเพราะผมเหรอเนี่ย
ใช่ฮะ
อ่าถูกต้องตอนที่พี่บอลยูโดดดอยดินนี่ไม่ได้
สิบสามล้านเหรอ
พี่พี่เมฆพี่เมฆต้องไม่เอาค่าแรงนะ
สี่แสนนี่
ครับ
แบบนี้เพราะว่าเป็นเกียรติจริงๆ
คืออันนี้คือรวมหรือว่าที่หนึ่งเนี่ย
เอาดีฝ่า เอาดีฝ่าตรงนี้
ต้องเอาดีฝ่าด้วยนะ
เอาดีฝ่า
สี่แสนนี่คือรวมไหมครับหรือ
กว่านี่ไม่น่าจะได้พี่ดิ
เก็บมา
ว่าที่หนึ่งอย่างเดียวถ้า
ฟอสอยู่โอ้
ฟีนิกซ์ฟอร์ครับ
ที่หนึ่งอย่างเดียว
โหเจอ
แล้วเจอ
ก็สิบสาม
บล็อกอะ
บอสเกมมิ่งเอาสักหน่อยไหม
ล้านนู่นแหละ
เอ้
โจนะ
นะครับ
ย
ตอนนี้เลื่อนรถเข้าไปแล้วครับฟีนิกซ์ฟอร์ครับกับการแก้แค้นของเขาใกล้ๆมี
โหรางวัลเยอะจังอะ
ที พี ด้วยขับไปก่อน
ไปทุกคนไป
โอ้
เลยฮะ
เป็นนักแข่งกันนะทุกคน
โห
มีไอแอนโฮหกนี่มันโอ้โหแหล่งรวมคนล้างแค้นนะครับตรงนี้
เป็นล้านเป็นล้านอยู่แล้วฮะ การแข่งเป็นล้านอยู่แล้ว
เรโน่เมื่อกี้ขับลมควันโบดแลมโบ้นะ
ขนาดอยู่ไทยยังสองล้านเลย
ครับ
นี่ถ้าทีพีจบตรงนี้ยังไม่มีคะแนนนะอันดับสิบ
นะครับอยู่ไทยยังสองล้านเลยที่หนึ่งอ่ะ
อืม
สองนะน้องๆ
ครับ
ใช่ฮะ
เอาเอาซะหน่อยเนาะเห็นไหม
ไอแอนเนียนอยู่
แวะแวะแวะไปหาไอแอนซะหน่อย
กรุ๊ป A ตึง
ผมว่า
ดูอี
ไหมพี่ว่าตึงอยู่แต่
ไม่เห็น
ซี่ดูอีซี่ดูดิฮะ
ตึงไม่เท่ากรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้ตึงกว่าเยอะเลย
มองข้ามน้ำข้ามทะเลตรงนี้มาฮะ
โอ้โห แต่ถ้าเกิดกล้องมันจับอยู่บริเวณฟินิฟอร์สกับบ็อกซ์นี่คือเขาขับรถแข่งกันอยู่นะครับตอนนี้
อืม
จริงฮะมันมากครับตอนนี้
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดวงด้วยครับผมขอบคุณครับ
อ่า ขับรถไล่ตามครับนี่นี่จะชนจะชนแต่คุณจะชนโจนาลงไปแล้วขอเป่าแต่โจนาล่วงครับเจอหน้าระยุกสวนกลับมาตรงนี้แล้วบล็อกเป่าฟินิฟอร์สหมดเลย
โอ้โหสาม
โอ้ยใครปิววะเมื่อกี้
โอ้โหน็อกดาวน์ไปสามโดนเก็บ kill ไปสองมีทางด้านเลโน่ครับตรงนี้ขยับเข้ามาทางด้านของพิงล่วงลงไปแล้วนะเป็นทางด้านของฟินิฟอร์สที่เข้ามาลูดได้ครับเลโน่ยังยิงอยู่ไล่มาบริเวณไอวอลตรงนี้ครับไม่สนหน้าอินหน้าผมแล้วทางด้านของเดจอนเอ็กทูล่วงลงไปด้วยครับ
ใจร้อนนอนไวฮะ ใจ ใจร้อนนอนไวนะครับผม
เหมือนจะมีทางด้านฟินิฟอร์สแลมโบ้เนี่ยตามเข้าไปยิงแต่ว่าจบอันดับที่สิบสองครับโดนตัวเกมไม่เคลียร์หมดเลย
ใจร้อนนอนไวครับฟีนิกซ์ฟอร์ส
สี่คะแนนเสียไปหนึ่งถือว่าคุ้มเลยฮะ
ครับผม
ครับ
พยายามมาหาจังหวะแบบนี้ฮะปิดซีรีส์กันไปฮะกับอีกหนึ่งทีมไทยในเส้นทางตรงนี้ฮะ
ครับ ครับผม
ไอแอนให้แอนยังอยู่ฮะไปเอาอีกสักคิวครับ
เอาก่อน
ครับ
เราเอาเอาให้บล็อกเข้ารอบใช่ไหม
ใจร้อนนอนไวครับ
เออ
บล็อกหรือเฮฟวี่ก็ได้ฮะ
อ่ะครับผมก็
แล้วผมผมมองเห็นตรง
จบไปฮะ
เอสเอ
สำหรับเส้นทางของ Phoenix Force ในการแข่ง
เอสของ กลุ่ม A ด้วยนะ
ครับ
เอเชีย
เพราะว่า Box เองเนี่ยคะแนนเนี่ยต้องทำถึงสิบห้าคะแนนนะครับ
แชมเปี้ยนชิพครับ
ใช่ฮะ
มันยากไงทุกคนคะแนนมันยาก
ส่วน Heavy สิบหกคะแนนก็ไม่ใช่ง่าย
ก็เลยน่าจะแบบน่าจะเล่นแล้วล่ะนะครับเกมนี้น่าจะ
ต้องแชมป์ต้อง Booyah ถึงจะถึงจะถึงจะผ่านเข้ารอบไปนะครับ
ชิวๆแล้ว
จริงฮะแต่ตอนนี้ต้องเก็บ
Heavy นะ
ที พี ก่อน
ถ้า ที พี หลุดออกไปเนี่ย
จบเหมือน
มันจะไปกรุ๊ป A เลยนะเส้นทางครับ
ใช่ฮะโอ้โหยิ้มหวานเลยนะ
อืม ใช่
ตอนแรกยังแบบเครียดเครียดอยู่ฮะ
รางวัลรวม อ่า
หนึ่งคนที่เนียนอยู่น่าจะอยู่ตรงหอคอยนะ
รางวัลรวมสิบสามล้านครับผมที่หนึ่งได้ แปดหมื่นเหรียญนะครับ
อืม
อืม
ตรงแม่น้ำเมื่อกี้ฮะ
แปดหมื่นเหรียญก็สองล้านหกฮะที่หนึ่งสองล้านสองล้านหกนะ
เฮฟวี่ขยับลงมาเรื่อยๆฮะไล่ตัวของ โฟร์ เอ็กซ์ Men Expert ตรงนี้
นะ ครับที่สองเนี่ย
ออกไปไกลเลยฮะ
ได้ล้านหกโอ้โหหายไปล้านหนึ่งอะ
เป้าหมายเดียวของตัว ที พี เนี่ยอยู่ให้ถึง
นะครับ สองล้านหกฮะที่หนึ่ง
อันดับเก้า
ประมาณวงสาม
อืม
ครับ
วงสามเนี่ยถ้าอยู่ถึงวงสามเดี๋ยวรอประมาณไม่เกินยี่สิบวินาที
ประมาณนี้ รางวัลรวมสิบสามล้าน
มันจะยิงกันรัวๆมีหนึ่งคะแนนแน่นอนนะ
ใช่ฮะแค่เอาอันดับแล้ว
ไทยเราเข้ารอบกี่ทีมครับตอน
ใช่
คิวน่าจะไม่ไหวฮะโอ้แต่วิ่งไปเพื่อนด่าตายเลยนะ
นี้มี เอียรีนาที่เข้ารอบไปรอแล้วครับผมนะ
เนี่ยดูดิเนี่ยขับรถด้วยไม่มียาด้วยฮะเอาอะไรฮะ
เพราะว่าเป็นแชมป์พูลีกใช่ไหมครับ
เออมีแต่หมัดอะ
แล้วก็เมื่อวานมีซีจีจี
ดีๆนะคิดดีๆนะ
ครับเข้ารอบแล้วก็วันนี้ซี
ตรงนี้นะ
จี ดีจี เข้ารอบ
อืม
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อดีกว่านะผมว่า
เป็นสามทีมฮะจากห้า
เออ
ปกติสายไล่หานะเกมนี้ต้องติ่มนิดนึง
สามทีมเข้ารอบครับ
ใช่แล้วตอนนี้มันวงมัน
อืม
คะแนนซีจีดีจีตอนนี้
บีบมาแล้วด้วยนะครับ damage วงแม้ว่ามันจะน้อยเนี่ยวงสองแต่ว่าเขาไม่มีเลือด
เจ็ดสิบสี่คะแนนครับผมหนึ่งบูย่ายี่สิบแปดคิวครับ
ใช่ฮะความหวังอยู่ที่ไอแอนคนเดียวนะเพื่อนอีกสามคนของทีมงานเขาน่าจะต้องรุ้นเยอะเลยฮะ
ครับผม
ไม่จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้สั่นนะ
ครับ
ใช่ฮะ
มัน
กำเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
มันจะเป็นไปได้เหรอครับที่เขาหกสิบสามคะแนนแล้วแต่ว่ามันจะไม่มีเพิ่มเลย
ตอนนี้เราชิลนะทุกคนนะเราไม่ได้กดดันเหมือนเกมที่ผ่านมาแล้ว
เป็นไปได้ครับแล้วมันเป็นมาแล้วนะผมเคยเจอการแข่งขันที่มันเป็นแบบนี้มาแล้วนะ
เพราะว่าน่าจะน่าจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ นะครับไม่น่าพลาดแล้วเพราะว่าไอ้จีพีเอ็กซ์
แบบที่ประมาณแพ้แต้มเดียวแล้วก็เสียแชมป์ก็มีมาแล้วนะครับ
อ่ะมันเหลือคนเดียวแล้ว
อ่าอ่าอ่าครับผมครับ
นะครับ
โอ้
ผมจำได้ฮะ
<laughs> คุณนะอันนี้คุณคุณนะ
แล้วไปหาขนมมาสวัสดีครับกลับมาใหม่
โอ้ย ในในในนั้นมีแววความโกรธเจืออยู่นะครับ
เออ
เออ
อืม
บอกเลยนะแต้มเดียวยังเจอมาแล้วนี่สองสามแต้มไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ
ครับ ทุกแต้มมันมีความหมายหมดนะครับวันนี้ยิ่งแสดงให้เห็นแล้วคือพวกเขามีมาตรฐานที่ต้องไปหกสิบหกซึ่งทุกทีมอยากจะไปตรงนั้นอยู่แล้วแต่ไปไม่ถึง
ใช่ฮะ ซี จี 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 เป็นยังไงบ้างนะหายไปนานแล้วฮะ
ครับผม สบายแล้วแหละผมว่าตอนนี้
ใช่ฮะ
ตากอากาศแล้ว ซี จี จีจี
ชิวๆฮะพี่ตันก็ชิวแล้วฮะตอนนี้
ดูดิฮะออกด้านนอกเลยฮะ
อยู่ขอบวงนู่นฮะ
ว่ายน้ำอ่ะไอแอนว่ายน้ำ
ครับ
จี พี เอ็กซ์ อยู่ตรงไหนอ่า จี พี เอ็กซ์
มีมันมีแบบตะคริวกินจมน้ำตายอย่างงี้ไหม
เอ้ยเหลือสองคนนี่หว่านึกว่าเหลือคนเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไม่มีนะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ไม่มีไม่มี บล็อกก็อยู่ข้างนอกครับ คือตอนนี้ทีมอยู่ในวงมี ดี อี นะ มี Total Gaming ที่เหลือ ดี ลีส ไปอยู่ตรงนั้นได้ครับ แล้วก็มีไรบอลแล้วก็มีหน้าออฟบัตครับ
เค โอ จีตกรอบครับผม เค โอจี Phoenix Force ตกรอบครับ
แล้วเศษ เหลือเยอะมากเกมนี้เศษเยอะมากพี่เมฆ
ไม่ยอมตายอ่ะ
รอบชิงวันที่ยี่สิบแปดครับ
ใช่ฮะเหนียวเหลือเกินฮะ
แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะเฮฟวี่วิ่งลายเนี้ยมันอาจจะไปเจอกับ
เจ็ดวัน
ที พี ที่ว่ายน้ำมาครับ
ทีพี
ครับ
อืม
อ่าครับผมนะมูฟมาสวยๆตรงนี้ครับมามาสนใจเกมมันบ้างฮะ
โอ้ต้องขอให้เจอต้องขอให้โดนแล้วฮะแบบนี้
แล้ว
เกมนี้
ซี จีจีจี
คุณไปเกลียดอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหแล้วเข้าบ้านแบบชิวๆเลยครับ
ซีจีจี จี อยู่ในบ้านครับ ตอนนี้โดนยิงอยู่นิดนึง
โอ้ พวกเขาได้เราไปเยอะฮะจะไปสอง
เออ
ครับผม
ทีมไม่ได้ไปแค่ไปทีมเดียวพอ
หมายถึง ที พี
เออ
บอกเลยพี่คนนั้นนั่งยิ้ม
ใช่ไหมใช่ ให้จมน้ำตายไปแล้วกันนะครับที
เออ
พี
กลัวเขาจะรอดด้วยฮะดูแบบเหมือนนั่งเนียนๆเลยฮะ
โอ้แล้วโดนมาด้วย
มันมีแววนะมันมีแววก็คือเอาตัวรอดมาได้หลายรอบแล้วแต่เสียดาย
ปีหน้าฟ้าใหม่นะฮะ ลุ้นกันใหม่ลุ้นกันใหม่ครับสำหรับ Phoenix Force เนาะ
จังหวะไปปะทะกับบ็อกซ์เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ
อืม
มันมันรีบร้อนมากๆเลยเอาจริงๆครับ
ใช่อยากวัดแหละครับว่าวันนี้มาไม่มาคือวันนี้ไม่ลั่นเลย
อืม
อืม
ไม่ค่อยลั่นเลยฮะมาแล้วฮะบล็อกขยับเข้ามาริวเควันนี้โดดเด่นมากนะครับ
ครับ
รวมถึง The God เอ็กซ์ ทู ด้วยฮะตามมาตรงนี้ House of Us อยู่ด้านใน ซี จี จี เอาละฮะเรียก Air Drop สร้างโซนของตัวเองกะว่าจะปากกลักอยู่ตรงนี้ยาวๆแล้วฮะทิ้งรถไว้หนึ่งด้วยฮะ
วิงครับ จี พี เอ็กซ์ เหลือครบนะครับ และ จี พีเอ็กซ์
ใช่
ขาดอีกแค่สามแต้มเท่านั้นที่เขาจะไปวัดกันอันดับสามในกลุ่มนู้น
อืม
โคนันหัวใจจะวาย
แต่เผลอๆจะเข้าที่สองเอาแต่จัตตีนพูดถึงก็โดนเลยฮะ
อุ้ยนี่ไงจัสติน
ไอแพนตรงนี้เคาะมาก่อนจากฝั่ง ดี อี ครับน็อกดาวน์ด้วย
บทจะมาก็มานะดี
โอ้
มาในช่วงท้ายๆแบบเกมที่แล้วอะเกมนี้จริงๆแล้วดูนะคำ
อืม
cameraman ผมอังกูกระชิบอังกูกระชิบเนียนอยู่นานโอ้โหมันมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรออยู่ตั้งนาน
Cameraman วี เอส Cameraman ครับ ใครจะเป็น
นึกว่าอยู่คนเดียว
ใครจะเป็นตากล้องตัวจริง
ด่า
พี่บอล
ไม่ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเขากอดกันอยู่ด้านล่างนะ
ยิงกันขอบวง ทีมนี่น่าสงสาร
ครับ
ในช่วงวงที่เป็นเศษของแต่ละทีมแล้วอะ
มากเลยอะ โดนแบบแต่ละ
อ่า
ไฟเนี่ยสำคัญต่อทีพี
ทีมแบบยิงอะ
นะครับ
ครับ
คะแนนอาจจะเด้งได้นะครับ
จีพี เอ็กซ์แตกรัวๆแตกเร็วๆ
อ่ะจะมีใครตายไหมกูนี่แลดูไม่มียาแล้วนะผมว่าเผลอๆตายวงนะ
ตอนนี้คือเราชิลแล้วเพราะว่าทีพีทีพีไอ้นี่ละ ทีพี น่าจะจบแล้วล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้โดนไปจบอันดับสิบเอ็ดไปครับ
อ่าจบครับผมทีมนี้
เอาก่อนนะ
ชิป
อ่ะแล้วมีหนึ่งแต้มแล้วนะทีพีมีหนึ่งแต้มแล้วครับ
ทีพี เหลือคนเดียวฮะแล้วก็ผมว่าจีพี
ขยับมาเป็นหกสิบสี่
เอ็กซ์น่าจะอันดับสองนะ
ครับ ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป
นะครับซี จีน่าจะอันดับที่หนึ่งแหละไม่น่าไม่น่าพลาดคิดว่านะ
สุด หกสิบสี่ฮะ
ไม่น่าพลาดครับ
อยู่ไหนฮะนาย
ยังไม่ว่ายน้ำมาครับ
อยู่ข้างนอกเลย
อืม
เอา ซี จี จี ยึดบ้านกลางได้นะครับ
ครับผม
ใช่ฮะคือเขาแค่รอจริงๆฮะเขาจะมองจริงว่าเหลือคนเดียวแต่ก็ดูว่ามันไม่ได้เล่นยาก
ซี จีจีเข้า
อืม
ผมว่า
แค่เอาตัวรอด
รอบไป
ทีพี
ให้ได้
แล้วครับเมื่อวานแล้วดา
ได้ว่ะ ทำไมความรู้สึก
ใช่
เลน
มันเป็นแบบนั้นแบบ
ใช่
เปิดบ็อกซ์ครับผม
เขาตัวรอดมาจนถึงตรงนี้แล้วอะ
ใช่ฮะดูจากเงื่อนไขดูทีมอื่นจะยิงกันอยู่
อืม
โอ
แล้วฮะ
ครับแล้วเมื่อสักครู่ดาเลนไปน็อกทางด้านริวเคนะยิงหัวไปครับร่วงไปตรงนั้น
้เฮฟวี่ครับ ท็อปแฟกมาเลยโคตรเท่
อืมโอ้โห
แล้วเฮฟวี่คิมชอนโดนดักจากวิง
แตกฮะ
เอาครับป
แ
โอ้โ
าโดนไป
ตก
อื้อ
อีกหนึ่งเม็ด
หสองหัว
หือ
นี่แหละฮะ
โอ้โห แล้ว
คา
จี พี เอ็กซ์ กำลังจะตามเข้าไปซ้ำด้วยครับดูฮะวิงคนเดียวนี่แกน็อกไปสอง
ว่าแต่เขาสามคิวแล้วนะคุณผู้ชม เขาสามคิวแล้วนะ
ได้เป็น double sniper นะครับหยิบมาเป็นทั้งเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะมาปาดเราที่หนึ่งไหมเนี่ยทีมเนี้ย
ดับเบิลยูแล้วก็รวมถึงคาเลยฮะ
แต่มีคนไปทักทายแกนะตัวของวิงนะครับสี่อันนี้ของจี
ฉันต้องที่หนึ่งดิไทยต้องที่หนึ่งฮะ
พี เอ็กซ์ จะไปต่อเนื่องได้หรือเปล่าครับดูฮะวิงต้องหนีลงมาทางด้านนอกก่อน
ไม่ยอม แช่งฮะทุกคน กองแช่งทำงานอยู่นี้ฮะจีพีเอ็กซ์แตกเร็วๆ
วานชุบขึ้นมาแล้วนะครับฝั่งเฮฟวี่ครบสี่ระเบิดไล่ไปตรงนี้ทำได้แค่สี่สิบ
จี พีเอ็กซ์ แตกเร็วๆ
damage นะ
เอาตุกตุกวนหนีไปสับตัวของวิงฮะเฮฟวี่ขยับขึ้นมาตรงนี้และทีพีในแมปตรงนี้เรายังไม่ได้เห็นนะฮะ
เขาสามคิวแล้วนะจี พีเอ็กซ์ คุณผู้ชม นี่ไงโดนยิงไปโดนยิงไปดิ
ส่งท้ายรอบ play-in กันไปกับบรรดาทีมที่อยู่ในวงครับพี่บอล
ใช่ฮะหลากหลายสีฮะ
มากันเป็นสีลุงเลยเฮฟวี่เข้าไปเจอดีอีก่อนเจอเจบอลคอสมาครับตัวของบาน
โอ้โห
ยัด
จะตามไปเล่นต่อเนื่องแล้วเข้าไปในบ้านเลยเอาเกิดอะไรขึ้นในนั้นครับคว้าระเบิดอีกหนึ่งครับแพนด้าแต่ว่าทางนั้นอาร์นิวเคตรงนี้ล่วงลงไปแล้วครับเหลือแค่เรโน่กับเดอะก็อตเอ็กซ์สองครับไปเจอทางด้านของแดนนี่เฮาออฟบารูดไป
โอ้ยพลาดฮะ
อุ้ยดาเลนเปิดสวยครับ
ดาเลนตามไปเคาะเรโน่อีกหนึ่งคนเรโน่เสียเหลือเดอะก็อตเอ็กซ์ทูคนเดียวบอสเกมมิ่งกำลังจะจบอันดับที่แปดหรือเปล่าสุยาก่อนหนึ่งที
โอ้ โหแล้ววงนิดเดียวแล้วดาเลนโดน
สูด
โอ้โห
สวนคือ
มาก่อน
อย่างนี้
เต็มเต็ม
ลมหายใจ
ลุ้นยากฮะ
หัวครับ
ที พี กลายเป็นว่าเห็นบล็อกโดนไปแบบนี้ตัวเองมีโอกาสเยอะกว่าเดี๋ยวก็ถอยมาแล้วเรียบร้
ครับ
เรียบร้อยครับผม
อยที
เรียบร้อยครับ
ดาเลนครับ
พี
ตอนนี้น่าจะ
ลุกขึ้นมายิงฮะ
หกสิบหกแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ห้าคิวจาก
โอเคฮะหกสิบหก
ซีจี ดีจี ฮะตอนนี้
คือลุ้นแค่เฮฟวี่ว่าจะคะแนนมากกว่าหกสิบหกไหมนะ
เอาครับ
อ่ะ
ฮะตอนนี้เอ๊ะแต่ตัวเขาหายไปแล้วนะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้น่าจะประมาณแปดสิบได้ทุกคนแปดสิบ
เขาอาจจะจบก่อนนะ
ไม่มั่นใจเพราะว่ามันสิบแล้วเก้าอ่ะเก้าอ่ะมันมันมันมองอยู่ครับ
กว่าเกือบเก้าสิบแล้วนะตอนนี้คะแนน ซี จี ดี จีอ่ะเกือบเก้าสิบคะแนนแล้ว
เออ
เอางี้เราต้อง
ผมว่าอาจจะจบเก้า
เอาต้องไปลุ้นเนี่ยดิ
เราต้องลุ้นทีมนี้ดิ
อืมต้องไปลุ้นตอน
ลุ้น
โอ้โ
จบอีกอ่ะ
โอ
ห
นี่นี่คือเสน่ห์ของ Free Fire ฮะเพราะว่ามัน้สิบปุ๊บอะแล้วเลขเก้ามันหายไปแล้วพอมาทีมันแปดเลย
นี่ไง ดีอีจบครับผม
อาจจะเป็นเลขเก้าของเขาเลขเก้าเนี่ยมันสองแต้ม
หกทีมฮะคุณผู้ชมครับวง
มา
กลายเป็นเก่งคณิตไปเลยนะ
อยู่กับอ่าวงได้อยู่
เรียบร้อย
จริงๆนะ
หกสิบห้า
ฮะหินข้าง
หกสิบ
นะ
บนได้อยู่อะ
ห้านะ
ถ้าเกิดได้ที่เก้า ถ้าเกิดได้ที่เก้าได้หกสิบห้านะ
หกสิบห้านะ
โอ้โหเหม็นจัดนะ
ก็คือขาดหนึ่งแต้มนะทีพี
โอ้โห
เอส เอ เอส ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะ เอส
my god
เอ นะ
จริงคือผมก็ลุ้นเฮฟวี่แล้วนะตอนเนี้ย
อ่า เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีฉากที่แบบเป็น
คือ
แล้วจีพีเอ็กแกยิงรัวๆเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิเราหานี่โดนสวนแล้วเดดบูได้ครับผม
สองหน้าจอด้วยอ่ะเพราะนั้นมันจะดูยากว่าใคร eliminate ออกไป และเด็ดบูปาระเบิดใส่เฮาออฟบัตซ้ำเข้าไปคิมชอตามมาเก็บไปตอนนี้เหลือแค่ดาเลนกับเด็ดบูคนเดียวแต่ว่ายังไงติด top six แล้วนะ
โอ้แล้วเหลือสองคนครับซีจีดีจี ตรงนี้ใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งเสียนะ
ซี จี ดี จี ไม่ต้องห่วง
อยากให้ที่หนึ่งจัง
ยังไงเข้ารอบ ทีจีจบหกติด top five ครับแล้วเก็บมาด้วยโดดดาเลนไปเคาะมาหนึ่งหัวดาเลนเคาะต่อดาเลนเคาะต่อแต่ว่าโดนระเบิดตรงนี้จากทางซ้ายครับดาเลนล่วงลงไปเหลือเด็ดบูคนเดียวแต่จบ
เข้ารอบอะเข้ารอบอยู่แล้วแต่อยากให้ที่หนึ่งจัง อุ้ย โดนครับเพราะว่าแล้วดาเลนโดนสวนครับเดดบูยังไงโฟเอ็กจบครับผม
top four แน่นอน ซี จี ดี จี
เฮฟวี่
ซีจีเหลือไหมเหลือเดดบูอีกแล้วเนียนอยู่
เฮ้ย จะโดนปาดที่หนึ่งปะเนี่ย
เฮฟวี่นี่เผลอๆจะเอา Booyah นะพี่เมฆนะ
เฮ้ยเผลอได้เผลอได้ที่สามฮะ
ถ้าได้บูย่า ได้ที่สามนะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
kill leader นะครับตอนนี้
โอ้ไฟมันลุกไฟมัน
เฮ้ยเขาเสียงอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
ร้อนนะฮะตอนนี้ฮะ
เขาเขาลุ้นเฮฟวี่กันใช่ไหมในกองเชียร์เนี่ย
เฮฟวี่นี่ก่อนสตาร์เกมนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าคะแนนนะครับ
เขาเขาเชียร์เฮฟวี่กันเหรอ
ถ้ามองภาพแบบนี้คือหนึ่ง สอง สามเลยนะครับใช่โอ้โหแล้วดูเดดบูคนเดียว
ใช่ฮะ
ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดครับเดดบู
เดดบูจะเอาสุดบอกว่าเดดเอาให้เจอบาร์ได้ช้อนมาตรงนี้เจอเยอะเกินไปฮะพยายามที่จะฝืนอยู่น่าจะเป็นเฮฟวี่ฮะที่ตรงนี้
ทีมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จีพี เอ็กซ์ครับผม มาดีอ่าเรียบร้อยครับ
โอ้ยสิบเอ็ดคิว
เก็บไปได้เอาละฮะแซงแซง
เราได้หมดเลยนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ฮะวันนี้ซี
อย่างนี้แซง โอ้โ
จี ดีจี
หกสิบ
ห
อุ้ยแล้วพี่เมฆนี่คือดู
โอ้ยแซง
นะครับ
คะแนนแบบ line up แบบ
แล้ว
real time เลยครับตรงนี้
แซงแล้ว
ผู้ใดบานคิมชอนแพนด้ากำลังจะเข้าไปคว้า Booyah ในการปะทะกับทางด้านของ
โอ้สิบเอ็ดคิวอ่ะ
จี พี เอ็กซ์ ครับ จี พี เอ็กซ์ นี่คว้า Booyah มาสองแล้วก่อนหน้านี้
ถ้าเก็บได้ก็การันตีอีกอ่ะ
อ่าถ้าเก็บได้ก็การันตีอีกแล้วเป่า ice wall ไปทางด้านของคิมชอน จี พี เอ็กซ์ อ้อมซ้ายครับคิ
เข้าวงแล้ว
เฮฟวี่สู้ๆครับ
มชอนกลาง ice wall อยู่แล้วมันกลายเป็นเขาวงกลาง
เฮฟวี่สู้ๆครับผม
ice wall ตรงนี้แล้วครับแล้ววงมันกำลังจะเริ่มจะปิดผู้ใดล่วง
เฮฟวี่สู้ๆครับ
เฮฟวี่
ผู้ใด
เฮ
เก็บครับ
ล่วงแต่ว่าเก็บได้ชีวิตตบดับสองและเฮฟวี่คว้า
ฟวี่แชมป์ครับ
โอ้โห
Booyah ได้ในเกมสุดท้ายครับ
ทีพี
ยี่ ยี่สิบหกคะแนนเข้ารอบครับหกสิบเจ็ดสิบกว่าคะแนนครับอันดับสามกลุ่มนี้โอ้
เฮฟวี่ปาด เฮฟวี่ปาดขึ้นมาอันดับที่สามครับ
โห
เดือด
อะไรกันครับเนี่ย
เดือดจัด
โอ้โหมาเกมสุดท้ายแล้วปาดเลยครับ
ลุ้นกันเกมสุดท้ายแล้วพวกเขาทำได้กับเฮฟวี่ครับเวียดนามได้ไปอีกหนึ่งสล็อตครับ
ครับ
โอ้โห
กันไม่มีอยู่แล้ว
ทีมที่เข้ารอบครับเป็น
ครับผม
นี่ไงครับอันดับที่หนึ่ง CGGG ครับผม
ทางด้านของซี จี ดี จีจากไทยแลนด์และจี พี เอ็กซ์ จากอินโดนีเซีย ถ้าแบบนี้อันดับ
เย่
สาม น่าจะไม่พ้นเฮ
เราเจอกันที่ Grand Final คุณผู้ชมครับเราจะได้เชียร์ CGGG ใน Grand Final นะครับซึ่งไทยอ่ะส่งห้าทีมเข้ารอบสามอันดับหนึ่งที่เข้ารอบไปรอครับผมนั่นก็คือ E Arena อันดับสองเมื่อวาน ซี จี จี และอันดับที่สาม ซี จี จี ครับผมนะแล้วก็ Total Standing ครับแปดสิบเก้าคะแนนครับผม โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ อันดับที่สองเป็น จี พี เอ็กซ์ ครับผมนะเจ็ดสิบแปดคะแนนอันนี้ตามคาดครับผมนะอันดับที่สามเป็น Heavy ฮะ โอ้โหสงสาร ที พี เลยอะ ที พี โดนปาดฮะ อันดับสี่เป็น ที พี หกสิบห้าคะแนนนะผมอันดับอันดับที่ห้าเป็น Box Gaming ครับอันดับที่หกเป็นทางด้านของ Total Gaming ครับผมนะแล้วก็อันดับเจ็ด Phoenix Force ครับผมนะคุณผู้ชมครับ ของไทยก็นี่ฮะประมาณนี้ครับผมนะ มีที่ตกรอบมี เค โอ จี แล้วก็ Phoenix Force ที่ตกรอบอีกสามทีมเข้ารอบครับผม ก็ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ